ที่ซื้อกับเจ้าแห่งนี้เนี่ยบอกว่าอะไร ส่งของอ่ะพี่
พี่นิ่มพี่นิ่มไหนไหนพี่นิ่มต้องใส่ พี่นิ่มต้องใส่ซีอิ๊วนิดหนึ่ง แกงส้มยะเตียกอันนี้น้ำพริกยะเตียก ยะเตียกยะเตียก ลวกช้อนว่าช้อนต้องตักใจเรื่องความสะอาดเนี่ยโรคก็เกิดขึ้นได้ถ้าเรารักษาความสะอาดโรคก็ไม่เกิดนะลวกอย่างนี้ จานเหมือนกัน จานถ้าท่านไม่ได้มีเวลาได้ลวกนะ สิ่งหนึ่งกระดาษชุบชู่เนี่ยความร้อนผอจะสอนให้ฟังของกระดาษชุบชู่ใหม่ นี่เช็คให้เลยจานนี้ใครกินต่อได้เลยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต้อนรับประชาชนฝั่งนู้นนะจ๊ะ เอาแหนมมาด้วยเลย คุณลุงได้ข่าวว่าติดตามผอเหรอ
ครับผม
ดูมานานแค่ไหนแล้ว
ก็ ตั้งแต่ช่องช่องร้อยแปดสิบหรืออะไรช่อง
ร้อยหกศูนย์
ครับผมเรา
ได้เขาก็อุ้มไว้ได้
เย็น ครับผมเย็นว่าเลยครับ
เย็นวาบเลยครับ เย็นวาบเลยครับ แล้วบอกลูกบอกหลานให้มารับพระวันนี้เข้ามาแล้วรู้สึกไงลูก
ก็พอดีพอดี ที่ผอบอกว่าผมพอดีไปไปลูก เดี๋ยวเขามีปัญหาอะไรเลยก็เลยเออผมมาก็เอามา
หน้าตาเขามันมีบางอย่างที่เขาต้องแก้ด้วยตัวเขาเองให้เขาพามาบ่อยๆอะดีแล้ว
แล้วก็ นะก็คือ
แล้วที่เคยเช่าไปอ่ะถ้าไม่พบก็พระไม่ได้เกิดพุทธคุณเนี่ยต้องพกด้วยอ่ะ
ครับผม ครับ
อันนี้ให้พกกับตัวนะ
ครับ พอดี ไอเนี่ย อะไรนะ
ค่ะ
พ่อของลูกเขยผมอะพอดีเขาผ่าตัดมาผ่าตัดสมองก็เลยว่าเออบอกเขาว่าเออเนี่ยมาแล้วมาขอปู่
อืม
มาขอปู่นั่นว่าว่า ให้ช่วย คุ้มครองอะไรต่ออะไรนะครับผม
ให้ช่วยคุ้มครองให้หลุดพ้นเจ้ากรรมนาย
ครับผม ผมอะกว่าจะได้พบก็อายุหกสิบกว่า
เออ
ก็เลยว่าหลานๆเนี่ยอายุแค่สิบกว่าขวบก็เลยให้พา
กว่าจะพบได้อายุหกสิบกว่า
พามาให้ ให้ซึมซับตั้งแต่เด็กๆก็จะได้เหมือนกับซึมซับสิ่งดีๆตั้งแต่เด็กๆครับผม นะ
แล้วก็ผ่าตัดเมื่อไหร่
ผ่าผ่าแล้วค่ะก็
แต่อาการเป็นไง
คือตอนนี้รอเดี๋ยวใส่กระโหลกคืน ก็คือเลือดไม่ออก
อืมก็ดีแล้วค่ะ ก็ พยายาม
กระจายได้เลยค่ะ นี่ที่ตัว
สวัสดีน้องข้าวเอาข้าวกลับมาฝาก ไปทำน้ำนมค่ะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับคุณลุงหน่อยโอ้อุตส่าห์เป็นแฟนคลับมา ไปลงทางเดิมไม่ลงช่วยกันยก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยกขาขึ้นก่อน ไปคนนี้ก็หาย จากอุปสรรคปัญหาเด้อ จากอุปสรรคปัญหาเด้อ โรคที่แรกท่านได้ไปสี่ล้านกว่า ตรวจน้ำตรวจน้ำตรวจน้ำ
ปริปุเรนติสาคารังเอวัง
ดีนะไม่นั่งนะคะ
เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัช วันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนตาสุมนาภวันตุอโสปิสกาจสุนันสุภาสิตังทะกลังอภาปะธัมโมปเทสังอนุกาลกานังตาสมาหิภูตานิสเมตุเสนม ติกาจะอธิสมานา มนุเสหิยาตาสัสมาหิภาเวนะตถาสวัสดีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสวัสดีภวันตวันตุเต
สาธุครับสาธุครับ ด่านที่หนึ่ง